ប្រនុកต้องการอ่อยเกิดวัด ประจำสรก แมวบอมโอน ญาติโยม สรกอังกน สุขสมใจสรกจะนำกรุบเนี่ย คือเกิดปิติ เตรอรคือเกิดความศรัทธา กรุบกรุบเนี่ยตั้งปีเอามนตรี สมาธิ เกิดผู้ใหญ่ และเอาผู้ใหญ่สรก สมใจ ปีดำรงตำแหน่งเนา ต้องการ อ่อยบัน สร้างวัดเราถูกต้อง อ่อยลื่น ระหักรถต้องการพัฒนา วัดเกิดการก่อสร้าง ศาลาโบสถ์เลิงมัว ก็วิ่งเต้น หมดตลอด ปีกัดตำแหน่งเรา ก็รถปรึกษาหารือ ท่านสส ปิยณัฐวัชรพร แขลงเวียบาน เธอบานอนุญาตกัน สร้างวัดเราถูกต้องระ ก็เธอมันบาน จนหมดดล กี่อ่อยเกิดที่พักสงฆ์ จัดการอ่อยเราตามระเบียบ ของวัดคือบ้านก่อสร้าง วัดอ่อยเราถูกต้อง ถือถ้าเป็นบุญเป็นกุศลของ ญาติโยม สรกอังกนสรกสมใจสรกยินนำยังกรุบกรุบกันเนี่ย เราในบ้านเราถูกต้องเลย บ้านให้ เริ่ม เจาะการ สร้างอุโบสถ เริ่มมัว ก็บานรับความเมตตาจากปีลูกเอาต้องดีสิริปัญโย ลูกบ้านอ่อยรวงไง การวางศิลาฤกษ์เลิกโบสถ์เลิกมัว จนญาติโยมสระแสรยังกุบกันเนี่ยถือถ้าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างเจริญ ตั้งปีในแรก ดำเนินการเลือกรุ่ง รึกสถานลึกเต้น ก็บานรับความ อนุเคราะห์จากคือคณะสงฆ์ของ ตำบลใจดีกุเพชรศรีสะอาดมาช่วยจัดการ ดำเนินการคือประดับตกแต่ง ปรำพิธีออย เตราการ งานของยังออยเหมาะสม ต้อนรับเจ้าภาพ ที่เกิดประธาน มาช่วยสร้างอุโบสถ ของយើងឲ្យវា เกิดความเป็นจัด